สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเดินสวนสาธารณะนะคะ สวนสาธารณะนี้นะคะจะมีส่วนที่เป็นป่านะคะ ที่มีต้นไม้ขึ้นสูงๆก็ ในส่วนที่รอบด้านนอกนะคะ ด้านในจะเป็นสนามหญ้านะคะ ค่อนข้างก็ค่อนข้างกว้างกว้างขวางมากๆเลยนะคะ เขาเรียกว่าสวนสาธารณะร้อยปีเนาะ ก็ชื่อว่า Memorial Park เนาะ ซึ่งหนึ่งก็เอาเคยเอามาลงในส่วนที่เป็น park ก็หลายรอบแล้วนะคะ นี้คราวนี้จะพาเข้าไปชมในป่ากันบ้างนะคะ ก็ต้นไม้ค่อนข้างโตแล้วก็ใหญ่นะคะ ก็ส่วนมากที่ตอนนี้นะคะ ก็จะมีที่ขึ้นเยอะๆ ก็จะเป็นแบล็คเบอร์รี่ป่านะคะ หนามค่อนข้างเยอะเดินก็ค่อนข้างระวังนะคะ แต่น้องหมาชอบค่ะ แต่ว่าหนึ่งไม่ได้ถ่ายให้เห็นน้องหมานะคะ ในนี้ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความเขียวนะคะ แล้วก็นกแล้วก็สัตว์เล็กสัตว์น้อยค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าที่หนึ่งปิดเสียงเพราะว่า คุณสากับน้องหมาคุยกันค่อนข้างเสียงดัง <laughs> คือเขาก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีมอสขึ้นต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็ในส่วนไหนที่ที่อะไรที่แปลกตาหนึ่งก็จะถ่ายมาให้ดูนะคะ เพราะว่าเราเข้ามาเดินออกกำลังกายทุกอาทิตย์นะคะ ในนี้ ต้นไม้ที่เขาล้มนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราเขาก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้เนาะ แต่ที่นี่เขาก็ปล่อยให้ เอ่อ เขาเรียกว่า อะไรนะ ให้ ให้ ให้เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติก็ปล่อยให้เขาสลายไปอะไรประมาณนี้ บางส่วนก็จะเป็นโล่งๆนะคะ บางส่วนก็จะเป็น เอ่อ เด็กๆเขาก็จะมาทำแคมปิ้งนะคะ ก็เราก็ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเขาจะทิ้งพวกเศษอาหารพวกอะไรประมาณนี้ ก็ค่อนข้างระวังนิดนึง ต้นไม้ก็สูงใหญ่ น่าเข้ามาเดินออกกำลังกายนะคะ แล้วก็อันนี้คือ Elderberry นะคะ หนึ่งเคยเอาคลิป เอ่อ Elderberry นะคะ เอามาทำให้ดูก็คือมันเป็นสมุนไพรแล้วก็ดอกไม้ชนิดนึงที่หอมมากๆ แล้วก็สามารถทำเครื่องดื่มได้ด้วยนะคะ ก็ เดี๋ยวออกจากตรงนี้เราก็กลับบ้านกันนะคะ เดี๋ยวชมดอกไม้ป่า อันนี้ก็คือดอกไม้ป่านะคะ ก็ ความจริงอะดอกไม้ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ป่าหรือว่าดอกไม้ที่เขาปลูกหรือว่าดอกไม้ขายอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาก็มีความสวยของเขาในแบบฉบับของเขานะคะ อันนี้ก็คือดอกไม้ป่าเหมือนกัน ซึ่งหนึ่งก็ไม่รู้นะคะว่าเขาเรียกว่าอะไร และส่วนมากดอกไม้ที่เอ่อที่นี่นะคะ ดอกไม้เมืองหนาวค่อนข้างเยอะ แล้วก็ชื่อเยอะมากๆ แล้วหนึ่งก็จำแทบไม่ได้เลยนะคะ เยอะจริงๆ ก็ส่วนมากที่หนึ่งจำได้ก็จะเป็นอะไรที่แบบเด่นๆเท่านั้นเองที่หนึ่งจำได้นะคะ เอาเอาจริงๆก็ส่วนมากก็จำไม่ได้นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวดูดอกไม้ป่ากันสวยๆนะคะ คือก็ซูมยิ่งใกล้ๆยิ่งสวยนะคะ ดอกไม้ป่าเขาก็มีแบบฉบับในความสวยของเขาเนาะ แต่ละดอกแต่ละอย่างเขาก็สวยไม่เหมือนกัน เอาน้องมามาส่งแล้วนะคะ ก็นี่เลยดอกไม้บ้านแม่กุศานะคะ เขาก็ซื้อกระเช้ามาแขวนไว้หนึ่งเห็นแล้วก็บอกอู้สวยจังเลย เขาก็อธิบายนะคะ แต่ว่าหนึ่งลบเสียงนะคะว่าดอกนี้คืออะไร ดอกนี้คือคือพันธุ์อะไร อะไรประมาณนี้สรุปแล้ว หนึ่งจำไม่ได้สักอย่าง หนึ่งจำไม่ได้สักอย่างนะคะ เพราะว่าค่อนข้างเยอะนะคะ ชื่อดอกไม้เมืองหนาวเยอะมากๆ เยอะจริงๆ แล้วก็แต่ละสายพันธุ์ ซึ่งบางบางทีอันเนี้ยอันนี้หนึ่งจำได้ว่าคือดอกคาร์เนชั่นนะคะ ซึ่งดอกสีม่วงนี้นะคะ ก็จะมีสีม่วงสีชมพู แล้วก็จะมีแบบเป็นลาย แบบไม่เป็นลาย เขาก็จะมีชื่อแยกย่อยออกไปอีกอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราชมความสวยก่อนดีกว่านะคะ ก็เอาชื่อไว้ที่หลังละกัน ชมความสวยงามของเขานะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ตอนต่อไปจะเป็นตอนต่อจากนี้นะคะ หนึ่งกลัวเอามาลงแล้วมันจะยาวมากกว่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย